ลูกเอ๋ย ลูกอยู่ไหน หัวใจแม่ยังห่วง
เจ้า
ในอกทรวงของแม่ คิดฮอดหลาย แม่คนนี้ พ่อคนนี้ คิดฮอดแทบชีวิตมาวางไว้ ชีวิตสลาย ให้ลูกคนนี้เด้อ
พี่น้อง สวัสดี
สวัสดีจ้า
พี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้กะ ที่จริงแม่ใหญ่หน่อยกะนอนคิดหมดคืนเนาะจ้ะว่าสิเฮ็ดคลิปนี้ดีบ่จั่งซี้นะ <coughs> เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันเกิดของลูกสาวแม่ใหญ่หน่อยเนาะจ้ะเนาะ เป็นวันเกิดของลูกสาวที่ว่าที่เสียไป 3 ปีเกือบ 4 ปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ที่จริงคิดหมดคืนเลยว่าสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดดี <coughs> แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คิดไปคิดมาก็ เอ๊ะ สิเฮ็ด คือเฮ็ดคลิปนี้บ่ได้เฮ็ดเพื่อต้องการยอดวิวเด้อพี่น้องนะ แต่เฮ็ดเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความทรงจำนะพี่น้อง เพราะว่าลูกสาวน่ะ เมื่อก่อนที่ลูกสาวที่จากไปประมาณปีหนึ่งเนาะ ก็คือว่าลูกสาวน่ะ ได้เอาหมามาเลี้ยง คือหมา <coughs> เต้เต้นะพี่น้อง หมาเต้เต้ หมาสีขาวนี่แหละ ที่ว่าสิเว้าความเป็นมาของหมาตัวนี้ให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าตอนลูกสาวยังอยู่เนาะ เมื่อเกือบ 4 ปีที่แล้วเนาะ ก็มีบ้านข้างๆนะพี่น้อง ก็ไกลก็ห่างกันประมาณ 20-30 เมตรนั่นแหละ หมามันออกลูกนะยิม หมามันออกลูกบัดนี้ก็แปดโตเนาะ แปดโตแล้วบัดนี้
เออ
คิดเบิ่งว่าลูกหมาตัวนั้นน่ะ ลูกหมาสีขาวตัวนั้นน่ะ คือมันแม่นบ่เคยมาบ้านข่อยเลย แต่ว่าอยู่บ่อยู่ลูกหมาสีขาวตัวนั้นน่ะ มันแล่นมาหาข่อยอยู่บ้านน่ะ
แล้วลูกมันอยู่ไหนหมด
ฮะ
ลูกมันอยู่ไหนหมด
ลูกมันอยู่บ้านไอ้บ้าน
ข้างกัน
เออ บ้านข้างกันอีก ข้ามไปอีกสองหลัง
แล้วมันเอามาไหมล่ะ
บัดทีนี้อยู่บ่อยู่ลูกมันบ่ทันได้หย่านมใน ลูกมันแล่นมา
เออ
ลูกมันแล่นมาบ้านข่อย บัดนี้เป็นจังหวะที่ลูกสาวข่อยอยู่บ้านเนาะ ลูกสาวข่อยแล่นกอดละหมามัน หมาน้อยตัวนี้น่ะลูก มันดีใจนะ มันเห็นลูกสาวของแม่ใหญ่หน่อยนะพี่น้อง มันดีใจ มันแล่นกอด มันคล้ายๆกับว่า คล้ายๆคนน่ะดีใจแล่นไปหากันจั่งซี้เลยน่ะ บัดทีนี้ก็ลูกสาวข่อยก็เอามาอุ้ม แม่ หนูอยากได้ หนูอยากได้หมาตัวนี้จั่งซี้นะ อยากได้หมาตัวนี้ บัดนี้ก็เลยว่า เอ๊ะ เขาตอนนั้นก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นหมาผู้ใดนะ ก็เลยปล่อยมันเบิ่งลูกมันจะกลับบ่ มันอยู่เป็น 2 ชั่วโมง มันก็บ่ยอมฮ้องกลับเนาะ บัดนี้ก็เลยอุ้มมา อุ้มมาก็เลยมาถามเขาเจ้าว่าเป็นหมาผู้ใด ก็เลยฮู้ว่าเป็นหมาของเพื่อนบ้านนั่นล่ะ บัดนี้ก็เลย บัดนี้ผ่านมาอีกมื้อนึงเนาะ เขาเจ้าก็ว่าเอาไปโลด อยากเลี้ยงก็เอาไปเลย ผ่านมาอีกมื้อนึง ลูกสาวก็ย่างไป มันเห็นลูกสาวย่างไป มันแล่นหาเลยน่ะ ทั้งๆที่ไม่เพิ่งเจอกันแค่ครั้งเดียวน่ะ บัดนี้ก็เลยเอามาเลี้ยง เดี๋ยวลูกหมาตัวนี้มาเลี้ยง ทั้งๆ ที่มันยังไม่หย่านม แต่ว่าเชื่อบ่ว่าบ้านอยู่ก็บ่ไกลกันกับอันเจ้าของหมาเนี่ยเนาะ อันพี่น้องเชื่อบ่ว่า มันบ่ยอมฮ้องหาแม่มันเลย ยิ้ม ไม่ยอมร้องหาแม่มันเลย มันคลุกคลีอยู่กับลูกสาวแบบคล้ายๆ กับว่าสองคนนี้รู้จักกันมาแต่ชาติ
มันเลิกนมยังล่ะ ยังบ่เลิก
บ่ ยังบ่ทันเลิกนม แล้วมันก็บ่ฮ้องหาแม่มันเลยน่ะ
เออ
มันบ่ฮ้องหาแม่มันเลย บัดนี้อันลูกสาวก็เลยว่า อันขอเลี้ยงก็เลยให้เลี้ยงเนาะ แล้วลูกสาวก็มัก มักหมาตัวนี้ มักแฮงอีหลี แบบทะนุถนอมเลี้ยง พอเลิกเรียนมาก็แล่นไปหากัน กอดกัน เวลาสิไปจั่งซี้ก็กอดหมา ก่อนสิไปโรงเรียนก็กอดหมาจั่งซี้น่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้จนกระทั่งว่าแบบ พอหมาเริ่มใหญ่ขึ้นน่ะพี่น้อง ปีกว่าก็หมาเริ่มก็เป็นบ่าวเนาะ หมาเริ่มเป็นบ่าวแล้วบัดนี้ก็เกิดเหตุการณ์บ่คาดฝันนั่นแหละพี่น้อง เกิดเหตุการณ์ที่ว่าเมื่อ 3 ปีกว่านั่นแหละพี่น้อง มื้อนั้นก็เป็นวันที่ว่าลูกสาวป่วยนั่นแหละพี่น้อง ป่วยแล้วบัดนี้ จังหวะที่ว่าลูกสาวจะเอาลูกสาวไปโรงพยาบาล อันแม่ใหญ่น้อยก็เอะใจอยู่เด้ว่า เอ๊ะ คือจั่งว่ามันเป็นลางหยังบ่ เพราะว่า แล้วบัดนี้อันคล้ายๆ กับว่ามันเป็นลางสังหรณ์นั่นแหละยิม ก็เอะใจอยู่เด้ว่าเป็นหยัง แบบจะเอาลูกสาว แบบกำลังจะเอาลูกสาวไปโรงพยาบาลเนาะ ลูกสาวน่ะ ออกมาจากประตูพี่น้อง ออกมาจากประตูบ้าน บัดทีนี้ ออกมาจากประตูบ้านบัดนี้ หมาตัวนั้นน่ะมันแล่นมากอดลูกสาวแบบกอดไว้เลย คล้ายๆ กับว่ากอดไว้เลยจั่งซี้น่ะพี่น้อง
เออ
คือว่าข่อยก็
เหมือนแต่มันรู้เนาะ
แบบว่าข่อยก็อัน ตอนนั้นข่อยก็เอะใจอยู่ว่า เอ๊ะ มันหยัง แล้วลูกสาวก็กอดหมาตัวนั้น แล้วก็ ลูกสาวก็บอกว่า อัน เต้เต้ เต้เต้ ดูแลตัวเองให้ดีเด้อ จั่งซี้ ดูแลตัวเองให้ดีเด้อ เต้เต้เด้อ อย่าดื้ออย่าซนนะ อันอยู่บ้านก็อย่าดื้อกับแม่เด้อ จั่งซี้นะ แบบคล้ายๆ กับว่าเว้าเป็นลางนะพี่น้อง เว้าเป็นลางว่าแบบว่า
มันเหมือนแต่มันพูดกับพูดเหมือนแต่สั่งเสียน่ะ
เหมือนมันก็สั่งเสียน่ะ แล้วก็ลูกสาวก็กอดหมาแบบว่า กอดหมาตอนนั้นฮ้องไห้น่ะ คือแม่ใหญ่น้อยก็บ่ได้เอะใจว่า มันจะเป็นไง มันจะเป็นคำพูดสุดท้ายของลูกนะ แล้วบัดนี้ก็ พออันลูกสาวจากไปเนาะพี่น้องเนาะ พอลูกสาวจากไปเนาะ หมาตัวนั้นนะพี่น้อง เหงาเป็นอาทิตย์เลย แบบเหงาแบบไปอยู่หน้าบ้านแบบชะเง้อจั่งซี้น่ะ
ข้าวมันก็บ่กินเนี่ย
มันเป็นอาทิตย์เลย เป็นเดือนเลยนะ แบบชะเง้อชะเง้อแบบ
แล้วก็มองหา
เฮาก็แบบ คือพยายามปลอบใจมันเนาะ พยายามปลอบใจมัน บัดนี้ก็ พยายามปลอบใจมันว่า เออ อยู่กับแม่ก็ได้ ไม่มีพี่อยู่ก็อยู่กับแม่ก็ได้จั่งซี้นะ ก็พยายามปลอบใจเนาะ บัดนี้ เป็นเดือนนะพี่น้อง เป็นเดือน บัดนี้พอคล้ายๆ กับว่าพอเต้เต้เริ่มทำใจได้เนาะ บัดนี้เขาก็อยู่แบบเหงาๆ แบบจากที่ว่าเป็นหมาที่ร่าเริงนะ จากที่ว่าเป็นหมาที่ร่าเริงก็เป็นเหงาๆ แบบ ประมาณเป็นปี 2 ปีเลยได้ แบบเฮาเห็นหมาบัดนี้เฮาก็ฮ้องไห้เนาะ <coughs> พี่น้องก็อย่าถามนะว่าลูกแม่ใหญ่น้อยจากไปด้วยสาเหตุใดเนาะ ก็เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่พูดไม่ได้ในยูทูบเนาะ เพราะว่ายูทูบเขาห้ามพูดถึงสิ่งนี้นะพี่น้อง นั่นล่ะ บัดนี้อันที่แม่ใหญ่น้อยเฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมา ไม่ใช่ว่าเพื่อต้องการยอดวิวหรือต้องการหยัง แต่ว่าแม่ใหญ่น้อยอยากเฮ็ดให้มันเป็นอนุสรณ์แห่งความทรงจำว่า เนี่ย สิ่งสุดท้ายที่ลูกทิ้งไว้ให้แม่ใหญ่น้อยเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งสุดท้ายที่ลูกทิ้งไว้ให้แม่ใหญ่น้อยก็คือว่า หมาเต้เต้นี่แหละพี่น้องเนาะ หมาเต้เต้นี่แหละ ลูกสาวฮักฮักพี่น้อง
สุดรักสุดรักสุดดวงใจของเขา
แม่น สุดรักสุดดวงใจของเขา แต่ว่า
เขาทิ้งเอาไว้ให้ตัวหนึ่งไปดู
เขาก็ทิ้งมาไว้ ทิ้งไว้ให้
ทุกวันนี้ใหญ่ยัง เป็นหนุ่ม
ซุมื้อนี้ก็เริ่มแก่แล้ว เพราะว่ามันก็เกือบจะ 4 ปีแล้วเนาะ หมาตัวนี้เนาะ ลูกสาวจากไปเมื่อ 3 ปีกว่าเนาะ เกือบเอามาเลี้ยงก็ประมาณ 4 ปีกว่าแล้วพี่น้องเนาะ ตอนนี้มันก็เริ่มมีอายุแล้ว แต่ว่าตอนนี้เขาก็เริ่มติดสาว เริ่มติดสาว บัดนี้เขาก็กลับบ้านแน่ บ่กลับบ้านแน่แหละพี่น้อง เขาก็เริ่มเฒ่าลงนั่นแหละ คือแม่ใหญ่น้อยอยากเฮ็ดเป็นอนุสรณ์ เพราะว่าหยัง เพราะว่าหมาตัวนี้แม่ใหญ่น้อยฮักแฮงนะพี่น้อง ฮักแฮง เพราะว่าจากที่ว่าบ่เคยมักหมาเลยนะ ยี่ ไม่เคย
คิดแล้วมันเหมือนเป็นตัวแทนของลูกสาว
แม่น แม่น มัน
เพราะลูกสาวรักมากตัวนี้
มันเหมือนตัวแทนของลูกสาวเนาะ แล้วทีนี้ก็
อีหล่ามันรักมาก
บัดนี้แม่ใหญ่น้อยก็เลี้ยงอย่างดีละ ก็เลยสิเฮ็ดวิดีโอนี้ไว้ เพราะว่าหมาโตก่อนนั้นที่ว่าลูกสาวเอามาเลี้ยง ตัวนั้นลูกสาวบ่ค่อยฮัก แต่ว่ามันก็ได้เสียไปแล้วจังซี้นะ โดยที่แม่ใหญ่น้อยบ่ได้ถ่ายคลิป บ่ได้อิหยังมันไว้เลย ทีนี้ก็เลย แม่ใหญ่น้อยก็เลยอยากเก็บตัวนี้ไว้เป็นอนุสรณ์ว่า เนี่ย ลูก สิ่งสุดท้ายที่ลูกทิ้งไว้ให้จังซี้นะ เฮาก็เบิ่ง เฮาก็ดูแลดีที่สุด แต่ว่าช่วงนี้เขาก็ติดสาวนะยิม เขาติดสาวก็เลยแบบ
เป็นหนุ่มใหญ่แล้วเหรอ
เป็นหนุ่มใหญ่เนาะ บัดนี้มื้อนี้ก็เป็นวันเกิดของลูกสาวนะพี่น้องเนาะ ก็อยากจะให้ลูกสาว
เขาเกิดวันนี้นี่
แม่น เขาเกิดวันที่ 5 เกิดวันที่ 5 กันยาเนาะพี่น้อง ก็เลยว่าแม่ใหญ่น้อยก็ทุกวันเกิด แล้วก็ทุกวันที่ลูกสาวจากไปเนาะ แม่ใหญ่น้อยก็สิเฮ็ดสังฆทานทุกครั้งนะพี่น้อง เฮ็ดสังฆทานให้ลูกสาวทุกครั้งเนาะ บัดนี้วันที่ 5 นี่แม่ใหญ่น้อยก็เฮ็ดคือเก่าแหละพี่น้อง แล้วก็เพราะว่าเต้เต้ก็บ่กลับบ้านหลายมื้อ เพิ่งสิกลับบ้าน เพราะว่าติดสาว ไปบางทีไปเป็น 10 มื้อ 20 มื้อ เฮาตามหาก็บ่เห็น เพราะว่าช่วงนี้เขาติดสาวนะยิม
ใช่ เขาติดสาว
เขาติดสาว บัดนี้ก็เลย
15 วันมันถึงจะกลับทีนึง
เฮาก็ตามหาพี่น้อง เฮาตามจนมาก็บ่เห็นเนาะ บัดนี้อยู่ๆ เขาก็มาแบบสภาพโทรมมาเลยเด้อพี่น้อง
ติดสาวโทรมอยู่แล้วหมา
ขนก็ร่วง ขนก็ร่วงเนาะ แม่ใหญ่น้อยก็ โอ้ย เต้เต้เอ้ย จะแม่นเนาะ เฮาก็ว่าจั่งซี้เนาะ สิเฮ็ดคลิปนี้เพื่อว่าลูกสาว คันเขายังอยู่เนาะ ก็ถ้าเขาอยู่บนฟ้าเขาก็สิได้เบิ่งว่าแม่เขาก็ดูแลพี่น้อง ดูแลสิ่งที่เขาฮักให้ดีที่สุดแหละพี่น้อง ดูแลสิ่งที่ลูกสาวฮักเนาะ ก็ดูแลอย่างดีที่สุดนั่นล่ะ ที่จริงก็บ่อยากเอาเรื่องส่วนตัวมาเว้าดอกเนาะพี่น้อง แต่ว่าอยากเฮ็ดคลิปไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์ความทรงจำจั่งซี้นะ นั่นแหละพี่น้อง
ลูกเอ๋ย นอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์ ควรเจ้าดวงจิตแม่เอ๋ย ห่วงจริง แม่ไม่ทิ้งไปเลย นอนเสียเอ๋ย ตื่นได้เชยชมกัน ฟังเถิด ฟังเถิดจอมขวัญ ฟังแม่รำพัน ให้สวรรค์คุ้มครองเจ้า
หัวอกแม่มันปวดร้าว หนาวในใน ในใจแม่ โอ้ย ลูกไปเฮ็ดงานต่างประเทศแท้ๆ แม่นั้นได้คิดนำ อีกผู้หนึ่งอยู่เทิงฟ้า เหลียวมาเห็นพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย โอ้ย ข้อยมาเหลือใจแท้ๆ เห็นหน้าผู้อยู่นำ พี่น้องเอ๋ย แม่มาเหลือใจแท้ละละ ลูกไปอยู่ไสมา โอ้ย บ่คืนมาเนาะแม่ลูกเอ๋ย เจ้าไปอยู่ทีปใดเนาะแท้ๆ แม่นั่นดอกคิดนำ ลูกแม่เอ๋ย ให้คิดนำแม่นั้น เฮ็ดบุญนำทุกมื้ออยู่ลูกเอ๋ย โอ้ย ใส่บาตรอยู่ซุมื้อให้ลูกได้อยู่นำ โอ้ ลูกเอ๋ย ลูกอยู่ไหน หัวใจแม่ยังห่วง ในอกทรวงของแม่ คิดฮอดหลาย แม่คนนี้ พ่อคนนี้ คิดฮอดแทบชีวิตมาวางไว้ ชีวิตสลายให้ลูกคนนี้เด้อ โอ้ย มาเหลือใจนำเด้ มาเสียใจนำเด้ อกสิเพ หัวอกแม่ ลูกแม่เอ๋ย โอ้ย คิดนำฮอดแท้ๆ นำเจ้าผู้อยู่นำ ลูกแม่เอ๋ย ชาติหน้ามีอีหลีหนอ ชาตินี้มีอีหลีหนอ ขอมาเป็นลูกแม่แน่เด้อ เพิ่น โอ้ย เสียใจหลายแท้ๆ ขอให้มาอยู่นำ มาอยู่นำเนาะลูกเอ๋ย เนาะลูกเอ๋ย